ครับคุณผู้ชมครับยังอยู่กับรายการ Doctor Smith กับผมนายแพทย์สมิธนะครับเมื่อกี้เราคุยกันไปแล้วนะว่าน้อง MINT เนี่ยมีปัญหานะครับที่คับข้องใจมากเป็นปัญหายอดนิยมของสาวๆเลยนั่นก็คือเรื่องของเส้นเลือดขอดนั่นเอง
ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะพี่โอ๊ค
ใช่ไหมวันนี้นะครับเราได้รับเกียรตินะครับจากท่านอาจารย์นะครับเป็นศัลยแพทย์นะจากโรงพยาบาลกรุงเทพครับท่านอาจารย์มาวินครับวงสายสุวรรณสวัสดีคร
ค่ะ สวัสดีค่ะอา
สวัสดี
ับ
จา
ค่ะ สวัสดีค่ะ
รย์ค่ะ
อ่าเดี๋ยวให้อาจารย์ตรวจดูนิดนึงแล้วกันครับ
ขออนุญาตนะครับ
อะอย่างอันเนี้ยค่ะ
โอเค
ก็เป็นเส้นเลือดขอด
โอ้
ครับ
เนี่ยค่ะ
แบบนี้เห็นเลยว่าสาวๆหลายคนจะเป็นนะครับเนี่ย
อันนี้
ค่ะ
ครับผมเนื่องจากว่าเส้นเลือดขอดนี่แตกต่างกับเส้นเลือดที่มองเห็นได้ชัดนะครับ ในคนผิวขาวเนี่ย
ครับ
ค่ะ
เส้นเลือดส่วนใหญ่ก็จะมองเห็นได้ชัดอยู่แล้ว
เออ
อืม
แต่ว่า การที่เป็นเส้นเลือดขอดเนี่ยจะต้องครบองค์ประกอบ คือเส้นเลือดมันคดเคี้ยว
อ่า ครับ
นะฮะ ขนาด
ค่ะ
ขยายใหญ่ขึ้น
ครับ
ค่ะ
นะครับ แล้วก็มีการยืดตัวออกนะครับ
อืม
แล้วก็อาจจะมีอาการปวดเมื่อย
ค่ะ
เวลาตอนเย็นๆเวลายืน
ครับ
โอ้นี่ปวดตลอดเลยค่ะคุณหมอ
นานๆ ครับหรือลักษณะเป็นตะคริว
แต่อย่างนี้ก็คือถือว่าเป็นใช่ไหมคะ?
เป็นซะแล้ว
อย่างนี้ถือว่าเป็นเส้นเลือดขอดแต่เพียงเล็กน้อย
อืม
ครับนี่ก็เป็นข้อสังเกตนะที่คุณผู้ชมทางบ้านเอาไปสังเกตดูได้นะครับว่า
ค่ะต้องใหญ่ต้องขดเคี้ยว
ต้องคดเคี้ยว หรือยาวขึ้นแล้วก็มีอาการปวดนะครับ
ค่ะ แล้วสีล่ะคะคุณหมอ?
สีอ่ามันจะมีหลายประเภทนะครับ ตั้งแต่
ครับ
ค่ะ
สีแดงแดงอันนี้ถือว่าเป็นเล็กน้อยติดกับ
ค่ะ
ครับ
ผิวหนัง ประเภทหนึ่งคือเป็นเส้นเลือดที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อย สี
ครับ
ค่ะ
เขียวอยู่ลึกกว่านั้น อัน
ค่ะ
อืม
นี้จะต้องใช้วิธีการรักษาด้วยการฉีดยา
อ่าก็จะ
หรือว่าเป็นหนักเลยต้องการการผ่าตัด
อืม
มีเส้นเลือดจะบวมออกมาจากผิวหนังชัดเจน
อ๋อ อ๋อ ก็คือมีวิธีรักษาแตกต่างกันแต่
ยากเลย
ใช่ครับ
หนูขอเรื่องสาเหตุก่อนไหมคะ ทำไมถึงมันเกิดขึ้นบางคนเขาก็ไม่เป็น
เออ
ครับ
กันอะค่ะ
ครับ
คือเส้นเลือดขอดเนี่ยก็ครบองค์ประกอบหลายอย่างนะครับ ตั้งแต่อันที่หนึ่งอาจจะมีกรรมพันธุ์นะฮะ บางคนมีครอบครัว
ครับ
อื
คุณพ่อคุณแม่เป็นนะฮะ
ม
อีกส่วนหนึ่งก็คืออาชีพ
ค่ะ
อาชีพที่ต้องยืนนานๆ
อืม
กลุ่มนี้เนี่ยเส้นเลือดการไหลเวียนของเลือดจะไม่ดี เพราะปกติแล้วเส้นเลือดดำเนี่ยมันจะไหลเวียนย้อนกลับเข้าสู่
ค่ะ
อืม
หัวใจ ฉะนั้นเนี่ยการที่เราไม่ได้ขยับขานะฮะ ขาเนี่ยจะเป็นตัวกล้ามเนื้อเป็นตัวปั๊ม
ครับ
อืม
เลือดให้ไหลกลับสู่หัวใจถ้าเรายืนนานๆเนี่ยเลือดมันก็จะค้างอยู่
อืม ครับ
ค่ะ
นานๆ เกิดความดันสูงขึ้น
ครับ
ทำให้เป็นเส้นเลือดขอด
อืม คือคุณหมอคะ หนูอยากถามนิดนึงค่ะ
ครับ
อืม
อย่าง อย่างที่บอกว่าเป็นเส้นเลือดดำย้อนกลับ หมายความว่าที่เราเห็นเป็นเส้นเลือดขอดขึ้นมาพวกนี้คือ
อืม
ครับ
เส้นเลือดดำเหรอคะ?
เป็นเส้นเลือดดำครับ
อ๋
อืม
เป็นเส้นเลือดดำ
อ
เห็นไหม
เส้นเลือด
นะครับเพราะตามธรรมชาติแล้วเนี่ยนะครับไอ้เลือดของเราเนี่ยเวลามาเลี้ยงก็เป็นเส้นเลือดแดงใช่ไหมครับ
คือ ใช่ครับ
ค่ะ
พอเอาไปเลี้ยงร่างกายแล้วก็กลับไปเป็นเส้นเลือดดำแต่ผนังของเส้นเลือดดำเนี่ยมันก็จะมีความอ่อนแอกว่าใช่ไหมครับอาจารย์
อื ม
ถูกต้อง
ทีนี้คุณหมอคะ อย่างหนูที่คุณหมอไม่เยอะเนี่ยค่ะ จะแก้ยังไงอะคะ?
ครับ ถ้าเป็นเส้นเลือดฝอยๆแดงๆอย่างเงี้ยนะฮะก็ต้องส่งแผนกผิวหนังฮะให้คุณหมอโอ๊คไปแนะนำ
ค่ะ
<laughs> ครับ
<chuckles>
จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดเป็นเส้นเลือดขอดแบบเล็กๆหรือพวกเส้นเลือดฝอยที่เป็นส่วนเกินเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ทางผิวหนังก็จะแก้ไขได้ด้วยการใช้พวกเลเซอร์กลุ่มกำจัดเส้นเลือดืการทำก็ไม่ยากเลยก็คือยิงผ่านผิวปกติ
อ มค่ะ อ๋อค่ะ
ไม่ต้องผ่าตัดไม่ต้องใช้ยาฉีดอะไรนะครับ
แล้วจะเป็นแผลหรือเป็น เป็นมี
น้อยมากครับอย่างมากอาจจะมีเป็นรอยนิดหน่อยหลังจากเลเซอร์เป็นรอยแดงจากความร้อนของเลเซอร์เท่านั้นเองนะครับแต่ต้องบอกเลยว่าวิธีการรักษาของแผนกผิวหนังเนี่ยจะเป็นการรักษาเพื่อความสวยงามข้างบน
รอยอ๋อ อ๋อ ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับถ้ามีปัญหาของเส้นเลือดภายในเนี่ยหรือว่าขนาดใหญ่เนี่ยต้องส่งกลับไปให้อาจารย์มาวินแล้วล่ะครับ
อ๋อค่ะ
ครับ ก็จะรับต่อมาจากแผนกผิวหนัง ถ้าเกิดคนไข้ที่เป็นกลุ่มที่เส้นเลือดใหญ่ขึ้นมา
ครับ
ค่ะ
ดูง่ายๆ
ครับ
ถ้าเป็นเส้นเลือดขอดที่สีเขียวเนี่ยจะถือว่าขนาดใหญ่
อืม
แล้วก็มีอาการปวด อย่างนี้เนี่ยเราก็จะทำการรักษาด้วยการฉีดยาก่อนนะครับ
ค่ะ อ
แล้วก็ปัจจุบันมีการผสมยากับอากาศ
ืม
เขาเรียกเป็นโฟมนะฮะฉีดเข้าไปเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ
ครับ
ฉีดเข้าไปในเส้นเลือดเหรอคะ
อืม
หรือว่า
ครับ ถ้าเป็นหนักเลยนะฮะ
ค่ะ
ขยะขนาดเท่าตัวหนอนอย่างเงี้ยนะครับ
โห
โอ
อย่างเงี้ยก็ต้อ้ง
ใหญ่ๆเลยนะ
อาศัยการผ่าตัด ต้องผ่าตัด
ผ่าเส้นเลือดเนี่ยนะคะ
เราออกยังไง
ผ่าที่ขาหนีบกับข้างล่าง แล้วก็ดึงเส้นเลือดออก
ดึงออกมานะ
ฮะ
ครับ
<chuckles>
<laughs> เจาะสองรูนะ
ดึง
ครับ ใส่ลวดเข้าไป
ลวดเข้าไปนะครับ
ดึง
สใส่เลือ ลวดเข้าไปใน
ในเส้นเลือด
เส้นเลือด
เส้นเลือดเหรอคะ?
ปรื๊ดอย่างนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็ดึงเส้นเลือดออกมา
ดึงเส้นเลือดออกมาเลย
อ๋อ เหรอคะ แล้วแล้วแล้ว
ครับ
แล้วส่วนที่เส้นเลือดหายไปเราใช้อะไรอะ
คืออย่างนี้ครับ เส้นเลือดดำเราเนี่ยมันมีสามระบบใหญ่ๆนะครับ
ค่ะ
ก็คือหนึ่งเส้นเลือดดำภายใน
อืมครับ
ซึ่งเป็นการนำเลือดส่วนใหญ่กลับสู่หัวใจ
ครับ
ค่ะ
นะฮะ อีกส่วนหนึ่งคือเส้นเลือดดำภายนอก ที่เราเห็นกันส่วนใหญ่ที่ว่าขอเนี่ยคือเป็นเส้นเลือดดำภายนอก
ภายนอกเท่านั้นเองครับ
อ๋อ
แล้วก็มีอีกระบบหนึ่งคือเส้นเลือดดำที่เชื่อมต่อระหว่างภายในกับภายนอกมาเชื่อมกัน
นี่ไง
อ๋อ เพราะฉะนั้นเส้นเลือด
นะฮะใหญ่
ถนนภายนอก
ข้างนอกเราไม่ต้องเอาก็ได้
ภายนอกถ้ามันเสียแล้วเอาออก
ต้องเอาออก ก็คือทางเดียวที่ทำได้คือต้องเอาออก
หรือต้องปิดมันไป
ครับ
เลยหรือว่า
ครับหรือต้องปิดมันไปเลย
ออกไป
อ
ครับ
เพราะฉะนั้นในการผ่าตัดแบบเลเซอร์ก็ไม่ได้ดึงออก
ืม
แต่ว่าสอดสายลวดนำความร้อนเข้าไปนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วทำการ
ปิดเส้นมันไปเลย
ถูกต้องครับ
ร่างกายเราก็จะมีลวดเพิ่มไป หนึ่ง เส้น อย่างเงี้ย
อ๋อไม่เราดึงลวดออก
<laughs> เอาออกครับ
อ๋อ
ดึงลวด
โอ้ยไม่โหดขนาดนั้นครับน้อง MINT ครับแหม
มาก <chuckles>
ครับ
ทีนี้อย่าง
นะครับ
อย่างงั้นหมายความว่าไม่อยากเสีย หนึ่ง เส้นเลือดไปเลย ก็ควรจะดูแลตั้งแต่เนิ่น ๆ ถูกไหมคะ?
อ่
ถูกต้องครับ
อ
าใช่ไหมืเออต้องทำยังไงบ้างครับสำหรับอ่ะสาวๆแบบเนี้ยที่เริ่มอยากจะดูแลตัวเองครับอาจารย์ไม่อยากจะเกิดเส้นเลือดขอด
ม ค่ะ ค่ะ นี่ค่ะคุณหมอ
ครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องของความเสื่อมอยู่แล้ว
ค่ะ
ครับ
นะเพราะเราใช้งานมันมาก เราก็ต้องหลีกเลี่ยงพฤติกรรมที่เสี่ยง คือการยืนนานๆ นั่งนานๆ อยู่เฉยๆ
อืม
อ
เราควรจะขืยับตลอดเวลา
ม
ออกกำลังเป็นสม่ำเสมอ
อ๋อมีบริหงบริหาร
อืมได้
นะฮะ
นะขยับแข้งขยับขา
บริหารบ้าง
การตั้งครรภ์
บ้าง
ลูกตัวใหญ่ๆท้องเนี่ยจะไปกด
ครับ โอ้เนาะ
เส้นเลือด ทำให้ความดันสูงเลือดไหล
อ๋อ
เห็นเลยนะครับ
ย้อนกลับไม่ดี
คุณแม่หลายๆท่านเนี่ยระหว่าง
อ๋อ
ครับ
ตั้งตั้งท้องเนี่ยนะโอ้โห
ต้องคันส เส้นเลือดจะ
เส้นเลือดขอดจะเยอะ
เส้นเลือดเนี่ยมาเต็มเลย
อ๋อ
นะครับ ภาวะโรคอ้วนนะฮะก็เกี่ยวข้อง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพฤติกรรมทั้งหมดเนี่ยควรหลีกเลี่ยงครับ
นะครับ
คุณหมอคะ แล้วอยากทราบว่าถ้าเกิดว่า MINT ไม่ ไม่ดูแลแล้วรู้สึกว่าโอเคก็ทนได้ อย่างเงี้ยค่ะ ไม่หนักมาก
อืม
เราปล่อยไปเรื่อย
ครับ
ๆ เนี่ยค่ะ ผลที่จะอันตรายที่สุดที่จะเกิดขึ้นได้มันคืออะไรอะคะ?
ครับ ถ้าเป็นเยอะๆมากเนี่ยมันก่อให้เกิดลิ่มเลือดในเส้นเลือดได้
อ๋อ
นะฮะ ไอ้ลิ่มเลือดในเส้นเลือดเนี่ยมันไหลกลับไปที่ปอดนี่ถึงชีวิต นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
อืม
คนที่เป็นเส้นเลือดขอดแล้วมีลิ่มเลือดด้วยเนี่ยอันนี้อันตรายครับ
เพราะฉะนั้นใครที่เป็นเยอะๆนะครับ อย่าเก็บสะสมไว้เลยนะครับ
ค่ะ
ไม่ได้เป็นร่องรอยประสบการณ์อะไร
<laughs> สงสัยหนูต้องไปหาคุณหมอแล้วค่ะ
นะครับ เอ่อจัดการออกให้
ครับ
ฝากฝากคุณหมอโอ๊คก่อนเลย
เรียบร้อยนั่นเอง
ครับ
นะครับ
<chuckles>
อีกข้อหนึ่งนะครับ คนไข้จะถามผมบ่อยมากครับ ว่ากรณีที่เป็นเส้นเลือดขอดเนี่ย ไม่แน่ใจว่าเป็นระดับไหนกันแน่
ค่ะ
จะต้องไปรักษาที่ไหน แล้วจะต้องไปบอกคุณหมอว่าไปแผนกไหนดีใช่ไหม
นั่นน่ะสิคะ
ถ้าสงสัยเนี่ยนะฮะไปที่แผนกศัลยกรรมได้ก่อนเลยนะฮะศัลยกรรมจะเป็นคนเช็คให้ตั้งแต่แรกว่าคุณMINTมีปัญหาจริงหรือไม่
ค่ะ อืม
ถ้าเป็นเส้นเลือดขอดไม่มากก็จะส่งไปพบแพทย์ผิวหนังต่อนะฮะ
อ๋
อ่า
ครับ
อ คุณหมอคะ อีกนิดเดียวค่ะ
ยังไงครับ
สำคัญมากต้องรู้ค่ะ
ยังไงครับ
ค่ะ
ค่าใช้จ่าย
โอ้โหนี่ไง
ค่าใช้จ่ายเออจริงๆก็แบ่งเป็นสองส่วนคือส่วนที่เป็นศัลยกรรมเกี่ยวกับความงามหรือไม่ใช่
<chuckles>
อืม
อืม
นะฮะถ้าเป็นเส้นเลือดขอดน้อยๆเนี่ยไม่มีอาการก็ถือว่าเป็นการศัลยกรรมความงามเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะเอ่อต้องเสียเงินเองนะฮะ
ครับ ครับ
ส่วนศัลยกรรมที่เป็นโรคนะฮะ
อ๋อค่ะ
ครับ
อันนี้ก็ถ้าไปตามโรงพยาบาลของรัฐก็สามารถรักษาได้ตามปกติ
ค่ะ
อ่
อ๋อเบิก
นะ
า
ได้อะไรอย่างงี้
ครับ
เบิกได้ประกัน
ใช่ไหมคะ?
ถ้าเป็นประกันภัยอะไรประกันสุขภาพก็สามารถเบิกได้ครับ
ต่างๆได้หมด
ค่ะ
ก็เห็นเลยนะครับว่าปัญหาสุขภาพบางครั้งดูแล้วเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ
ค่ะ
นะครับ ถ้าเราปล่อยปละละเลยนะครับ ไม่สนใจดูแลเนี่ยก็อาจจะก่อให้เกิดปัญหาต่างๆเนี่ยตามขึ้นมาได้
อืม จริงค่ะ
นะครับ ต้องขอบคุณท่านอาจารย์มาวินมากเลย
ครับยินดี
ขอบคุณ
นะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
เคลียร์นะ
อาจารย์
ทุกปัญหานะ
เคลียร์ค่ะ
ฟังดูแล้วนะครับ เชื่อเหลือเกินว่าคุณผู้ชมทางบ้านก็เกิดปัญหาข้อสงสัยเหมือนกัน ต้องติดตามกับ Dr.Smith ช่วงหน้า ออนไลน์คลินิก เราเปิดรับคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านครับ
Doctor Smith.